ขอต้อนรับพี่ติ๊กเจษฎาภร
ว้า
ณ์
ว
สวัสดีครับนีโน่ สวัสดีค่ะแอร์สวัสดีค่ะ
แอร์ลูกแอร์ลูกแอร์ แอร์ลูกแอร์เดี๋ยวแอร์ลูกแอร์กำลังจะมีผัวเป็นตัวเป็นตนแล้วนะลูก
แม่พ่อแต่นี่เธอ
อย่าทำอย่างนี้นะลูก
พี่ติ๊กเขามองฉันนะฉันละลายอะเธอ
โอ้ ย
เออนุ้ยครับพอพอดีแอร์เขามองที่ก่อนนะคะ
อ่า
ไม่ฮะพี่ติ๊กพี่ติ๊กก็หันมาทางนี้ไม่ได้ฮะอ๋ออ๋ออ๋อ
นี่เบื่อไหมเพราะว่าหลายๆคนเวลาเจอติ๊กเนี่ยจะพูดคำนี้คำเดียวเลย พี่ยังหล่อเหมือนเดิมเลยเนี่ยเบื่อยัง
อ๋อ
เออก็ต้องบอกว่า เป็นคำพูดที่เรามักจะได้ยินแบบนี้นะครับ
บ่อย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 เลย
ใช่ครับแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆเลยแต่ว่าผมก็มักจะบอกกลับไปว่าก็ตามกาลเวลาครับ
อ๋
โอ้
ตามกาลเวลา
อ
ยการเวลาทำอะไรพี่ไม่ได้เลยนะพี่ติ๊กเอาจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
นี่ตั้งแต่
อย่างนี้
ตั้งแต่
ที่ที่ผ่านมาเนี่ยครับกาลเวลาทำอะไรพี่ไม่ได้มีแต่แอร์คนเดียวเท่านั้นนะฮะที่ทำพี่ได้
ค่ะ
เอาละตาย
คุณผู้ชมได้ยิน
วันนี้ไม่ต้องทำงานกัน
คุณผู้ชมเป็นพยานคนทั้งประเทศเป็นพยาน
วันนี้ไม่ต้องทำงานกัน
พี่ติ๊ก พี่ติ๊กพูดเองนะว่าดูทำอะไรได้อะ
เข้าวงการมาเนี่ยเคยมีไหมใครบอกว่า ไม่เห็นหล่อเลย
เอออยากรู้
อ่ามีไหม
เออ
อ่ะ
ก็มีแหละครับมีแหละ
พูดจริงอ่ะ
ฮะ
ใครฮะ
คือคือผมว่าอย่างนี้ครับเรื่องของหน้าตาเนี่ยครับหล่อไม่หล่อเนี่ยมันแล้วแต่เทสของคนบางคนก็อาจจะมองว่าหล่อบางคนก็อาจจะมองว่าธรรมดาหรือไม่หล่ออะไรเงี้ยผมว่าเป็นเรื่องปกติคะกันไปแล้วผมผมเองก็ไม่รู้สึกว่าเราแบบ
อ่า เออแปลก
หล่อหรืออะไรนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นปกติ
อุ้ย
มันไม่ปกติหรอครับพี่ หนูอยากรู้ว่าพี่พี่เคยส่องกระจกดูแล้วแบบด้วยความเป็นชีวิตตัวเองอะ
พูดไปบิดไปนะวันนี้
เออเออ
เบื่อความหล่อของตัวเองมีไหมพี่มีไหม
เอออยากหล่อมากกว่าเดิมอะค่ะ
เอ้ย
ตายแล้ว
แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้ว
สิ่งหนึ่งที่สาวๆกรี๊ดมากคือคำพูดที่ชอบใช้คำว่าขะขาเนี่ยมัน
อ่า
อืม
กลายเป็น signature ของติ๊กไปแล้ว
อันนี้ครับผมติดมาจากละครเรื่องหนึ่ง
อ่า
คือตอนนั้นเล่นละครเรื่องปริศนา
ฮะ
อ๋
แล้วก็ในบทเนี่ยต้อง
อืม
อ
พูด ในเรื่องเป็นเป็นท่านชายท่านชายพจน์ปรีชาแล้วก็พูดกับน้องสาวพูดกับสุภาพสตรีคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ท่านชายพูดเพราะ
แล้วก็จะมีพูดคะในช่วงนั้นนะครับเราก็ฝึกมาตลอดในชีวิตประจำวันเนี่ยก็พยายามที่จะพูดในแบบเนี้ยพอเวลาเจอใครก็พูดคะพูดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยติดตั้งแต่นั้นมา
คะพูดขา อื
อ๋
อะไรเงี้ยครับ
ม
ออยากให้พี่ติ๊กแบบแบบลองพูดกับแฟนๆพูดใส่กล้อง
วันนี้ติ๊กมารายการ
ฮัลโหล
ฮัลโหลซุปตาค่ะ
อ่า
ก็อย่าลืมดูกันนะคะ
นี่
นี่แต่ว่าไม่ได้ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงหรือว่าเป็นสาวสองอะไรเท่านั้นที่แบบ
แม่
อ๋อ
ว่าเห็นพี่ติ๊กเป็นไอดอลจะบอกว่าหนุ่มๆอ่ะแมนๆหลายๆคนก็มองพี่ติ๊กเป็นไอดอลพี่ติ๊กเคยรู้บ้างไหมคะ
ก็ก็พอจะทราบนะคะคือต้องบอกว่าจากหลังบ้านสถิติ
ฮะ
คนที่ดู ผลงานของเราเป็นผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิง
อ่า เยอะ
อ๋
อ๋อเหรอ
กว่า
อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อุ้ยดูดิ
ติ๊กนี่ก็เลยสงสัยว่าเออเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็แต่ว่าก็ดีใจนะเพราะว่าก็เหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นเป็นแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างให้กับพวกเขาหรือว่าเป็นแบบอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไอดอลจริงๆ
แต่ไอดอลคนนี้เห็นบอกว่า low tech
อ่ะใช่เคย
อ้าว
ใช่
ได้ยิน
คือเมื่อก่อน
ไหมฮะพี่พี่ติ๊ก
low-tech มากเลยค่ะ low-tech มาก
และปัจจุบันนี้
ปัจจุบันนี้ไฮเทคมาก
เอ๊
นี่
นี่
ะ
เขามีอะไรกันติ๊กมีหมดเลยค่ะ
นี่
อ่าอ่า
เมื่อก่อน
อ่า
low-tech ขนาดไหนพี่ติ๊ก
ก็จำได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีสมาร์ทโฟน
อ่า
ฮะ
คือตอนที่สมาร์ทโฟนมาสักช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยของติ๊กเองเนี่ยค่ะยังได้ใช้ที่เป็นโทรศัพท์แบบอนาล็อกอยู่เลย
อ่
อ๋อ
เป็นเป็นแบบปกติอะฮะ
า โทรเข้าโทรออกอย่างเดียว
โทรเข้าโทรออกอย่างเดียวมีจอสีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็ทุกๆคนก็สามารถที่จะมีถ่ายรูปได้แล้วอะไรเงี้ยตอนนั้นของติ๊กยังไม่มีเลย
อ่า ค่ะ
นี่พี่แนะนำให้รู้จักคนคนหนึ่งนะ
ใครคะ
ใครฮะ
คุณจิ๊บลอดอ
อ๋
เอ้า
เออเขาเพิ่งมีสมาร์ทโฟนเร็วๆนี้
อ อ่า
แล้วพอเขาเล่นไลน์เป็นนะปัจจุบันตีสี่ยังไม่หลับเลย
โอ้
มันไลน์มาหาตีสี่ตีห้าอะไรของมันเนี่ยเป็นอะไร
อ่า รุ่นพี่จิ๊บเขามีสวัสดีวันจันทร์อะไรมีไหมฮะ
มีด้วย มีด้วยด่าไปแล้วด่าไปแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ส่งแล้ว
อ๋อ
เราก็จะ low-tech ประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็พอเวลาเขาเริ่มมี
ฮะ
Social Media ต่างๆ คือของติ๊กเองก็ไม่ไม่มีมานานมากเลยจนเพิ่งมามีในเร็วๆนี้เองค่ะ
ไออยากรู้ว่าอะไรที่ทำให้พี่ติ๊กรู้สึกว่าจะต้องมีละ
คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยจะมีแฟนคลับของเรา
อืม
ที่เขาทำ Social Media ให้เราแล้วก็จะมีอันนึงที่เป็นเพจติ๊ก
อืม
ฮะ
เจษฎาภรณ์ผลดีแล้วก็ เขาก็สามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับแฟนๆติดตามผลงานของเรามีประวัติผลงานของเรามาโดยตลอดแล้วก็วันหนึ่งแฟนคลับกลุ่มนี้แล้วก็แฟนคลับคนนี้บอกว่าอันเนี้ย เขาขอยกให้ติ๊ก
อ๋อ
ไปดูแลต่อ ทีนี้ผมเองเนี่ยครับพี่โน่ก็แบบ เเราก็เต็มใจรับด้วยความด้วยความหวังดีจากเขาอะครับ
ฮะ
แล้วก็รู้สึกว่าเราต้องทำยังไงต่อไปก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะต้องเอ่อมีเริ่มต้นหาความรู้
เรียนรู้แหละ
เรียนรู้
อืม
เริ่มต้นที่จะมีทีมงานมาดูแล
ว่าไม่ได้วงการนี้เข้าแล้วออกไม่ได้
ไม่มีทางเลย
อืม
โอ้โหพี่ติ๊ก
ทำไมครับ
ปัจจุบัน
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นดาว ติ๊กต็อก ค่ะคุณ
โอ
อืม
้
ใช่
โอ้โหพอเล่นเป็นนะพอเริ่มเข้าใจทีนี้แอร์เห็นนะพี่ติ๊กได้ติดตาม
อือ ค่ะ
ได้อ่านคงอ่านข่าวตลอดเวลาพี่ติ๊กถ่าย ติ๊กต็อก เองใช่ไหมคะ
เอ่อคอนเทนต์พวกนี้เป็นทีมงาน สมมุติว่าเขามีอะไรที่มันมันค่อนข้างจะเป็น trendy ในตอนนั้นนะฮะเขาก็
ฮะฮะ
ติ๊กต้องเล่นอันนี้พี่ติ๊กต้องเล่นแบบนี้
อ่า
ตอนแรกติ๊กก็ไม่เข้าใจหรอกคือจำได้เลยว่าคลิปแรกเนี่ยเขาให้มา sync เพลงแล้วก็ตอนนั้นก็เขินมาก คือเล่นเนี่ยให้คนอื่นอยู่ไม่ได้ต้องไปแอบถ่ายคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อเหรอ
เรารู้สึกว่าเออคนทำ TikTok เนี่ยใช้ความพยายามนะเพราะบางทีมันมีแบบ warp นั่น warp นี่เปลี่ยนชุดเปลี่ยนทรงผมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ่
ค่ะอืม
ฮะ
า
นอกจากนั้นแล้วเห็นมีคลิปที่แบบให้แฟนๆเข้าไป duet ได้ด้วย
อ่
ก็มีค่ะมีค่ะ
ได้เข้าไปดูบ้างไหมฮะพี่
า
ได้เข้าไปดูบ้างค่ะ
เป็นไงบ้างฮะ
เป็นไงอ่า
ก็ว้าวดีแล้วก็เรารู้สึกว่าเออเขาตอนแรกคิดว่าทำแล้วไม่มีใครจะมาเล่นด้วยแต่ว่าเอ้ยมีคนมาเล่นด้วยแล้วเขาก็น่ารักนะฮะ
อืม อืม
ถ้าอย่างนั้นเรามีตัวอย่างนะเอามาให้ผู้ชมที่ยังไม่ใครยังไม่เคยตาม
อ่า
TikTok ต้องตาม TikTok คุณติ๊ก
ฮะ
อ่า
ขอดูหน่อย
อ่ามามา
สวัสดีค่ะ น้องคนไหนที่วาเลนไทน์ปีนี้ยังไม่มีแฟน ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ อยากให้รู้ไว้ว่ายังมีติ๊กอยู่ทั้งคน
อ่า
โอ้ โอ้
อ๋อ
โอ้ย
รักนะ
คนไหนยังไม่มีแฟน
เขินเลย
ไม่เป็นไรยังมีพี่ติ๊กอยู่ทั้งค
เออ
น
เอาตรงๆนะคนดูอ่ะขนลุกไปหมดเลยตอนที่ถ่ายเป็นไงบ้างฮะ
ขนลุกเหมือนกันค่ะ
<laughs>